กลุ่มที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคไป สอง เข็ม เตรียมรับเข็ม สาม เพื่อที่จะกระตุ้นเร็วๆนี้ค่ะ ข้อมูลแรกนะพาไปดูข้อมูลจากคุณหมอหญิงศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยนะคะบอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคไปสองเข็มก่อนหน้านี้ภูมิไม่พอที่จะป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า เดลต้าติดเชื้อได้ปกติเลยมากด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างรอฉีดเข็มสามยังต้องการอย่าตกนะแล้วก็ขอให้รีบรับวัคซีนกระตุ้นเข็มสามให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สอดคล้องกับข้อมูลของคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรนะคะท่านเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็พูดถึงว่าอ่ะถ้าต้องฉีดแล้วจะได้ฉีดเมื่อไหร่คุณหมอว่าไว้อย่างนี้ค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามในประเทศไทยค่ะตอนนี้เราทำแล้วในบุคลากรด่านหน้าเนาะในแพทย์ในพยาบาลในอสมเนี่ยแหละค่ะเราทราบกันดีมีการกระตุ้นเข็มสามไปแล้วนะคะเพราะว่าเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อมากที่สุดแต่คำถามก็คือก่อนหน้านี้เริ่มมีข้อมูลเปิดเผยมาแล้วว่าคนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคไปสองเข็มในประชาชนกลุ่มอื่นเนี่ยตอนนี้ภูมิตกแล้วต้องรีบฉีด booster dose หรือว่าเข็มสามเพราะคุณหมอบอกว่าอย่างก่อนหน้านี้ค่ะกลุ่มที่ฉีดซิโนแวคไปครบสองเข็มช่วงแรกๆเลยอ่ะครบไปตั้งแต่มีนาคมมีนาจนถึงสิงหาตอนนี้ผ่านไปห้าเดือนแล้วเนาะก็อยู่ในระยะที่ สามถึงหก เดือนที่ควรจะได้รับวัคซีนกระตุ้นและข้อมูลจากทั่วโลกก็ชี้ตรงกันแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกรรมการผู้เชี่ยวชาญแต่คาดว่าสัปดาห์หน้าเราน่าจะได้รับคำตอบหรือความชัดเจนมากขึ้นว่ากลุ่มที่ฉีดซิโนแวคไปสองเข็มที่เป็นประชาชนจะได้รับเข็มสามเมื่อไหร่แต่มีแนวโน้มว่าน่าจะต้องได้รับการกระตุ้นแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้สำหรับใครหลายคนที่ฉีดซิโนแวคไปสองเข็มและตอนนี้ค้างเติ่งอยู่ไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะต้องไปฉีด boost เมื่อไหร่ดีใจด้วยนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รับแล้วแต่รายละเอียดเนี่ยคงต้องรอความชัดเจนอีกสัปดาห์หน้านะ